อันนี้พอถึงบ้านลูกค้านะครับแล้วก็สอดงานนะครับโดยการออกแบบนะครับ
เอาตัวผมก็ลืมอีก อันนี้ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้เลย
ก็ติดตั้งโปรแกรมนะครับ
ไม่ได้ อ่ะลองเอาออกจากอันนี้ก่อน
อุปกรณ์นะครับ
เอาออกจากขอบไปหน่อยนึง นั่นแหละครับ
ลูกค้าก็กำลังออกแบบนะครับ
โอเค ง่ายมาก
สูงไปไหมฮะ
ได้ไม่เป็นไรครับเพราะชิ้นงานมันเล็กไง
ได้เนาะ โอเค
อันนี้ก็สั่งตัดได้เลยครับก็ติ๊กที่สีฟ้าแล้วก็มาขยับหัว นั่นแหละ ขยับหัว ติ๊กก่อนหนึ่งครั้ง โอเคได้เลยตามเส้นสีแดงเลย
โอเคฮะ
ได้เลยครับตัดได้เลย
ไม่เนาะ
โอ้ยังเร็วอะครับ
วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีการตัดนะครับชิ้นงานนะครับ
ตัดสามองค์อันนี้ทำหน้ากาก
นะครับ ก็คือลูกค้าออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาสั่งตัดโดยผ่านคอมพิวเตอร์นะครับนี่นะครับ
อันนี้ก็จะแข่งไฟโป้งขึ้นข้างบน
ป้านี่ความหนาของวัสดุ
ก็แนะนำวิธีการใช้เครื่องนะครับ
ใช่อย่างนี้แปดก็ขาดละ
แต่ว่า โอเค
อันนี้ก็เป็นชิ้นงาน กิ่งไม้ โอเค ปุ๊บ ขาดละนี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำบล็อกก็คือสี่เหลี่ยมนะ
ครับ
ลองมาวัดดู โอ้เป๊ะเลย
เลย ปิ้งอันนั้น
เออแล้วผมก็ว่าแบบอันนี้
ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เป็นการเดินน้ำยานะครับ
โอเค นั่นแหละ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ครับ ลองเล็งฝาหลังกับฝาหน้าให้เท่ากันนะให้ฝาหลังกับฝาหน้ามันเท่ากัน โอเคใช้มือนิ้วโป้งกดตรงนี้ไว้ โป้งข้างหน่อยก็ได้
ลูกตาไม่ค่อยดีแล้วครับพี่
ไม่เป็นไรครับ
โอเคนะอันแรกนะ
ทุกคนใช่ใช่ใช่ทุกคน อันนี้โป้งกดไว้อันนึง
นิ้วโป้งกดไว้โอ้โห
ใช่
ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ก็เดี๋ยวใช้กิฟต์หนีบก่อนก็ได้
โอเค
โอเค หนีบแค่อันบนอันเดียวแล้วก็ขยับ แล้วก็ขยับเอาง่ายกว่านะ
ครับ
โอเค มันถึงต้องทำตัวเล็งไง
ครับ ถ้าตัวเล็งจะง่ายเลยนะ
ใช่ตัวเล็งก็จะมีปากกาเมจิขีดตรงรูเขา
ครับ
ถ้ามันไม่เต็มก็เพิ่
ถ้าไม่เต็ม
มกิฟต่อครับ
โอเค มีฟองอากาศนิดนึงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันตัดออก
ใช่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  แล้วกันโอเคก็ใส่เครื่องได้เลย
หลังจากที่เราเดินน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำเข้าเครื่องอบ
กด
UV ได้เลยครับ
30 วิ โอเคแค่นั้น
โอเค
อันนี้จะเป็นแกนนะครับ
ผมว่าใช้มือขวาน่าจะง่าย
ส่วนขั้นตอนนี้จะเป็นวิธีการ เข้าแกนพระนะครับ แกนกลางนะครับ
อันนี้สังเกตว่าเนี่ย
เป็นการประกอบนะครับ
พระจะมีการกระดกนะเราหาอะไรมาลองนะ
ครับ
พระก็จะ
อ๋อ
ราบเลย
โอเค เสร็จแล้วใช้ตัวบล็อกตัวนี้กดใช่ไหมฮะ
ใช่บล็อกก็อยู่ในเบ้าตัวนี้
อ๋อ
พอเดี๋ยวไม่โอเคลองมือร้อนนะ โอเคนั่นแหละ แล้วก็ใช้อย่างนี้ ชึบ
โอเค
ชึบ โอเค
ก็ต้องกดไปเลย
กดแค่ประคองประคองเฉยๆครับ โอเคประคองเฉยๆแค่นั้นแหละพอละกันมันเวลามันเย็นตัวมันจะแอนไงพลาสติกอ่ะ
อ๋อ แต่ถ้าจะกดแรงมันจะติด
ใช่กดแรงมันจะติดต้องใช้หน้ากระดาษ หน้ากระดาษลง
อืม
เดี๋ยวไม่ติด พลาสติกกับพลาสติกโดนความร้อนมันจะดูดกัน
ครับ
โอเค
โอเค แล้ว อย่างไรต่อ
อันนี้ก็จะมาทำเป็น วิธีการเดินฝาหลังนะ
อันนี้เราก็จะทำอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับ
ด้วยน้ำยาเลส UV นะครับ โอเคจากนั้นก็ เปลี่ยนมือ
ผมงงมือครับตอนนี้
<laughs> งงมือ
งงงงงง
พอวางเสร็จอันนี้โป้งกดนะอะไรเงี้ยเหมือนเราวางมันลงไปให้ตรงตรงๆอ่ะ แล้วก็นิ้วโป้งกด นั่นแหละกดแค่ประคองเฉยๆมันตรงไม่ตรงไม่เป็นไรแล้วก็เอากิฟมาหนีบข้างบน พอกิฟหนีบข้างบนในคันนี้ หนีบแค่ครึ่งนึง นั่นแหละโอเคพอแล้วคราวนี้ก็มาเล็งแล้ว
ครับพี่ช่วยผมเล็งหน่อยมันตรงไหม
โอเค เนี่ยสมมติสุดท้ายมันเอียงก็เอียงงี้เห็นนะแต่เราให้ตรงนี้มันตรงอันนะได้ละ
ครับ
เนี่ย
โอเค
ได้ละ
ดูไม่ค่อยออกเลยต้องฝึกนะต้องฝึกเยอะเลยนะ
เห็นนะดูมองอย่างนี้นะ
โอเค
นี่ก็มองอย่างนี้ก็จะได้ละ
อ๋อมันตรงกัน
ใช่เดี๋ยวเราทำมาร์กดีกว่าง่าย
โอเค ครับ โอเค
เข้าเครื่องอบได้เลยครับ
ครับ
โอเค
อ๋อ รู้สึกว่าเป็นลิง
นี่นะครับวางตรงนี้ก่อน โฟกัสไม่ตรงนะ
เราจะรู้ได้ไงว่าตรงไม่ตรงเส้นคมไม่คมอะครับ
อ๋อใช่ใช่มันจะพอดีของมันนะโฟกัสไง
ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากเราเดินน้ำยาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาสั่งตัดชิ้นงานนะครับตัดขอบออกนะครับ
พอดีของมันเมื่อกี้ที่ผมวางมันตัดมันไม่ตรงไง
ครับ
ผมก็วางตัดไปเลยเมื่อกี้นี้ก็รู้มันเอียงมาแล้วไงแต่อันนี้มันตรงละ
อ๋อ โอเค
ก็คือเราเอาอันนี้มาก็คือแผ่นที่จะไปวางใช่ไหมมันเท่านี้ใช่ไหม
ครับ
ก็คือวัดนี่คือตัดจริงแต่อันนี้คือตัดลอกไง
อ๋อ
ใช่ไหมแต่เราดึงออกช่างมันไม่เป็นไรปล่อยมัน
โอเค
แต่เวลาจริงมันต้องขนาดเท่ามันของจริง
ครับ
เราก็ดูที่คอมนะครับเหมือนเดิม แล้วก็สร้างเส้นมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดึงลงมา จุด mark เหมือนเดิมนะครับ จุด mark ก็
ครับ
สร้างตรงนี้ วงกลม แล้วก็มา ungroup ออกก่อนคลิกทิ้งลบเส้นสีดำ สีดำคืออันนี้ delete ไปแล้วก็ซูมออกครอบ จุดไปด้วยแล้วก็สั่งตัด อันนี้จะดูที่เครื่อง สั่งตัด ปุ๊บมันจะมียิงจุดก่อนหนึ่งที อันนี้คือรูห่วง นี่คือหลุม แต่ถ้าเราไม่มั่นใจก็กลัวมันจะตัดเอียงหรือตัดเบี้ยวเนี่ย เราแค่ตัดอีกรอบหนึ่งก็ได้แต่ว่าให้ไฟเบา
ครับ
ตัดเส้นดำมันนะใช้ไฟเบาๆเพื่อให้ขาด
เราเริ่มจากการขุดหลุมวางพระก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาพระไปวางครับ
เพื่อให้เห็นเป็นรอยเฉย นะที่ผมบอกอะมันจะไม่ขาด ใช้มือกดนิดนึง
อืม
คราวนี้ผมจะทำให้เป็น guideline นะผมก็ย้อนกลับมาผมก็ลบเส้นสีแดง delete แล้วผมก็ครอบเหมือนเดิม แล้วผมก็สั่งตัด speed 15เลยมันไม่ขาดหรอก เห็นมันจะเป็นรอยใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็เอาไอ้รอยนั้นมามองดูกระทาบไปว่ามันตัดตามรอยนี้ไง
อ่า
มันคือตรงแน่นอน มันจะเป็นรอยใช่ไหมเป็น guideline แล้วก็พระมาวางคว่ำหน้าลง
จากนั้นนำพระลงไปวางนะครับ
อ๋อ
เห็นไหมมันจะ
ให้พอดีกับหลุมที่เราตัดนะครับ
ตามรอยเขาเลย เห็นไหมตามรอยเลยนะ
โอเคเราก็จะมี
แล้วก็สั่งเครื่องครับ
ผมก็สั่งตัด
ตัดชิ้นงานนะครับ ในการตัดขอบพระ
เหลือ7แล้วก็สั่งตัดอีกรอบนึง สตาร์ทไปเลยเดี๋ยวรอมากด enter อีกทีนึงไง
ครับ
อันนี้จะไม่เบี้ยวแล้ว ที่มันเบี้ยวเมื่อกี้เพราะว่าฝาหน้าฝาหลังมันไม่เท่ากัน
ครับ
มันก็เลยเบี้ยว
ใช่เลยครับเนี่ย
ใช่นะมันก็เลยเบี้ยว ถ้าผมเอาพระหงายขึ้นเนี่ยจะดูมองเห็นชัดเลย
ครับ
นี่ผมลอกไปข้างหลังไง
ได้แล้วหนึ่งองค์แบบเบี้ยว
ไม่รู้ว่าเบี้ยว
<laughs> สายข่าวเอียงกันหมดแล้ว
ได้
นี่ไงข้างบนไม่เห็นฝาบนฝาล่างไหม เอ้ยดูของบน
เออว่ะเออ
เบี้ยว องค์แรกนะ
โอเคแล้วก็
หลังจากเราตัดชิ้นงานขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
อันนี้ไม่เบี้ยวเลยเห็นนะ
ชิ้นงานก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
โอ้นี่สวยเลย
สวยเลยนะดูนะครับไม่เบี้ยวไม่อะไรเลยนะ
นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตรงหมดทุกอย่างเลย
ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เบอร์โทรตามด้านล่างนี้นะครับ หรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับ เป็นเบอร์โทรนี้เช่นกันนะครับ ขอบคุณมากครับ